อย่าร้องไห้เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าน้ำตาจะทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาวที่สวยงาม ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าให้เราชื่นชม ถ้าเรามัวแต่เสียดายพระอาทิตย์เราจะไม่มีโอกาสเห็นความสวยงามของดาวยามค่ำคืน พระไพศาลวิสาโล สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกับเบลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเบลล่าก็ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องไฝอยู่นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็จะเป็นไฝบนใบหน้าสวยๆของเราหล่อๆของเรานั่นเลยค่ะ เบลล่าก็จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับไฝหลายๆจุดนะคะ ที่เบลล่ายังไม่ได้บอกในวิดีโอหลายๆอย่างนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับไฝบนใบหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีบนใบหน้าของเราที่สำหรับ ท่านผู้ชมบางคนบางท่านนะคะ ที่มีไฝหลายๆจุดนะคะ วันนี้เบลล่าก็จะมาไขข้อข้องใจให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ว่าไฝแต่ละจุดของเราเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างนะคะ ก็ลองส่องกระจกดูหรือว่าลองดูกันสิคะว่าของคนข้างๆคุณ แฟนคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีไฝตรงไหนกันบ้างนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ เบลล่าก็มาขอกำลังใจค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ ขอกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของเบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มที่ส่วนบนกันก่อนนะคะ เป็นไฝบนศีรษะนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นไฝฐานะดีมีเกียรติสูงค่ะ คนที่มีไฝบนศีรษะไม่ว่าจะค่อนมาทางใกล้หน้าผากหรือค่อนไปด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าเป็นไฝให้คุณนั่นเองค่ะ ไฝนี้นะคะจะเป็นส่งเสริมให้มีโชคลาภส่งเสริมให้ชะตาชีวิตเนี่ยมีวาสนาค่ะ มีลาภยศสรรเสริญเป็นที่ยำเกรงของผู้คนนั่นเอง ฐานะความเป็นอยู่เนี่ยจะสุขสบายดีค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะก็จะเป็นคนที่มีหลักการหน่อย ใจดีค่ะ ถ้าได้คู่ชีวิตดีเนี่ยก็จะรุ่งโรจน์ไปเลยนะคะ แต่ถ้าได้คู่ที่ไม่ส่งเสริมกันนะวาสนาจะไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็ไม่ลำบากแน่นอนเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นไฝที่แสกหน้านะคะ เขาบอกว่าเป็นไฝที่โดดเด่น มีชื่อเสียงแน่นอนค่ะ เขาบอกว่าไฝที่ตรงกลางหน้านะคะ พอดีนี่ก็จะถือว่าเป็นคนที่โชคดีชะตาดีค่ะ เพราะไฝนี้จะเป็นไฝที่เป็นไฝเสน่ห์นะคะ เป็นไฝที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วไปนั่นเองค่ะ นิสัยส่วนตัวค่อนข้างจะเป็นคนที่รักอิสระ จนมักจะดื้อไม่ฟังใครนั่นเองค่ะ ใจคอฝักใฝ่แต่เรื่องรักๆใคร่ๆ เจ้าชู้ ไม่ห่วงตัวชีวิตขาดคู่นะคะ แต่ก็ไม่เจอคู่แท้สักทีค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นไฝบริเวณหน้าผากนะคะ ไฝตำแหน่งนี้นับว่าเป็นไฝที่ส่งผลดีต่อตัวคุณมากกว่าผลเสียค่ะ เป็นไฝที่มีผู้สนับสนุนโชคดีในเรื่องของคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนฝูง คุณสามารถพึ่งพาอาศัยพวกเขาได้เลยทีเดียวค่ะ ชีวิตในบั้นปลายของคุณมีแต่ความสุข คู่ครองก็จะสนับสนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดี นิสัยของคุณมักจะเป็นคนนิ่งๆค่ะ รู้จักเกรงใจคนอื่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทำอะไรก็มีความเพียรพยายามสูง จึงมักไม่มีวันตกต่ำนั่นเองค่ะ จุดนี้นับว่าเป็นข้อดีของในตัวคุณเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นไฝที่หน้าผากค่อนมาทางขวานั่นเองค่ะ มีความขัดแย้งนะคะ ไฝบริเวณนี้ถือว่าเป็นไฝที่ดีค่ะ แต่ค่อนข้างจะไปช่วงกลางหรือขวาอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นโทษอยู่บ้างนะคะ ก็ดวงชะตาจะสุขสบายดีค่ะ แต่ก็มีช่วงชีวิตที่มักจะขัดแย้งกับคนรอบข้างอยู่เสมอ และต้องเหน็ดเหนื่อยกับการดูแลจัดการตนเอง พอสมควรค่ะ นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นไฝบริเวณด้านหน้าผากค่อนไปทางซ้ายค่ะ มีผู้สนับสนุนค่ะ เป็นไฝที่ค่อนข้างไปทางซ้ายมือนะคะ ทางด้านหน้าผากนะ อย่างเห็นได้ชัดถือว่าเป็นไฝให้คุณค่ะ ดวงชะตาชีวิตนี้จะส่งเสริมหรือสนับสนุนด้วยดี ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าได้เร็ว มีโชคลาภ มีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เสมอนะคะ แต่ไฟนี้นะคะค่อนไปทางซ้ายจนมากเกินไปอยู่ริมขอบของหน้าผาก ด้านข้างก็ถือว่าให้โทษอยู่บ้างนะคะ ก็จะมีเรื่องของศัตรูและอุปสรรคค่ะ ค่ะ เรามาดูที่ไฝที่วางคิ้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นไฝโดดเดี่ยวนั่นเองค่ะ ไฝ นี้นะคะก็จะบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็จะส่งผลเด่นเกี่ยวกับด้านสติปัญญาอย่างมากค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความรู้ฉลาดหลักแหลม สามารถเอาตัวรอดในเรื่องเฉพาะหน้าหรือเรื่องคับขันได้เป็นอย่างดีค่ะ ไฝนี้นะคะก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีดวงชะตาชีวิตที่ไม่แน่นอนค่ะ มีทั้งสุขและทุกข์ค่ะ คู่กันไปเสมอเลย คุณมักจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไร้ญาติขาดมิตร แต่คุณก็สามารถอยู่ลำพังได้ค่ะ สิ่งที่ต้องควรระวังนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามค่ะ อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณได้ค่ะ ส่วนคู่แท้ของคุณมักจะมาช้า และมีอายุมากกว่าคุณเสียด้วยสิคะ ไฝบนคิ้วกันบ้างค่ะ เขาบอกว่าเป็นไฝปราดเปรื่องนะคะ เป็นไฝมงคลจ้า ชีวิตของคุณจะไม่มีทางที่ตกต่ำเลยค่ะ จะมีแรงต่อสู้กับอุปสรรครวมทั้งได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนจากคนรอบข้างอยู่เสมอค่ะ ตามปกติแล้วคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลม แต่บางทีก็มีเล่ห์เหลี่ยมเช่นกันค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นที่รักของเพื่อนฝูง ชอบความสุขสบาย และฟุ่มเฟือยอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เบลล่าขอเตือนจ้า เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อคุณในอนาคตได้ค่ะ คู่ของคุณจะมีรูปร่างท้วมผิวขาว ไม่ว่าจะเป็นสเปคของคุณหรือไม่นะคะ แต่เขาก็คือคู่แท้ของคุณค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไฝใต้คิ้วนั่นเองค่ะ เป็นไฝเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ เขาบอกว่าไฝใต้คิ้วนี้นะคะ นับว่าเป็นไฝที่มีทั้งผลดีและผลเสียเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ ซึ่งไฝตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ชีวิตคุณเนี่ยพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แต่ก็ต้องห้ามประมาทนะคะ เพราะการใช้ชีวิตอย่างไม่รอบคอบจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆนั่นเองค่ะ และอาจจะประสบอุปสรรคต่างๆได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ไฝตำแหน่งนี้ยังต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวบ้าง ตอนเด็กมักจะอาภัพไร้ญาติขาดมิตร แต่ก็สามารถใช้ความรู้สติปัญญาที่มีอยู่สร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฝบนคิ้วนั่นเองค่ะ มีเขาเรียกว่าเป็นไฝโชคลาภค่ะ โชคลาภลาภลอยเนี่ยที่หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ ก็จะเป็นไฝที่ให้โชคเหมือนกันค่ะ ชีวิตคุณหากเป็นผู้ชายนี่ก็จะโชคดีในเรื่องคู่มากค่ะ จะได้ภรรยาที่ดี เป็นแม่สีบ้านสีเรือนนั่นเองค่ะ และก็จะส่งเสริมกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ นับว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้รัวๆจ้า ส่วนผู้หญิงนะคะ หากเป็นไฝตำแหน่งตรงนี้นะ มักจะมีโชคอย่างไม่รู้ตัวแบบมาไม่รู้ตัวเลย อาจจะถูกรางวัลได้ลุ้นโชคต่างๆ หรือได้รับมรดกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเพศตรงข้ามค่ะ ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะอาจจะสร้างปัญหาให้กับชีวิตคุณได้เลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูไฝที่หางคิ้วกันบ้างนะคะ ท่านผู้ชม ดวงการเงินดีมากค่ะ เป็นไฝมงคลอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินเงินทองการศึกษาความรู้และสติปัญญานิสัยของคุณนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น มีใจคอที่กว้างขวาง จึงมีคนรักใคร่มีเพื่อนฝูงมากด้วยฐานะความรู้สติปัญญาของคุณเพียบพร้อม จึงทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไม่ยากนักนะคะ แต่สิ่งที่คุณควรระวังค่ะ คือการมีปากเสียงกับญาติเรื่องทรัพย์สมบัติ นอกจากนี้การคบหาเกี่ยวกับเพศตรงข้ามต้องรอบคอบนะคะ เพราะมักจะนำความเดือดร้อนเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างบ่อยครั้งค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันแค่ส่วนบนหน้ากันก่อนนะ เดี๋ยวสำหรับ EP ต่อไปเบลล่าจะบอกเกี่ยวกับส่วนที่ใต้คิ้วลงมาหรือบนคิ้วลงมานะคะ ว่า มีไฝตรงไหนดีหรือร้ายยังไงเรามาไขข้อข้องใจกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เบลล่าขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะเพื่อเบลล่าจะได้มีกำลังใจค่ะในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ